รั้งนี้เนี่ยเราก็ซ้อมกันเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราเอง
จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว
ของเพื่อนความรักของคู่รัก ความอยากเล่นป้าอยากร้องรายการนี้ ก็บอกว่าอยากมาร้องเพลง ก็ก็ลองดูนะคะว่าบรรยากาศในลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นรายการเอ่อ
ทั้งของประเทศเนี่ยมายาวนานพอสมควรนะคะ แต่ว่านักร้องเนี่ยบางท่าน
เมืองเหนือ สวยวิไลยืนยง มาขอพรจากองค์ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง รักษาดำรงวัฒนธรรมไทย แม้ใครมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ หนึ่งในแดนเหนือวิไลกันซึ้งตึงใจไม่อาจลืม หนึ่งในแดนเหนือวิไลยังซึ้งตึงใจไม่อาจ ขอจงเมตตา
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไทยลุยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวอยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า อยู่กันไปจะอดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก ใจก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดแรง
น้องนางอย่าฟังนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เรื่องอาชีพสตรีขายบริการ เสียใจเสียไม่เข้าใจ ผู้ชาย หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกัน
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันก็จะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้าน
กับสาว สองกายหัวใจเดียวกัน บ่าวสาว
บ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจ
วันนี้ผมพลตำรวจตรีรวีพัฒน์อมรมุนีพงศ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนะครับวันนี้ หนีผู้ใต้คำ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง
แต่ว่าวันนี้นะคะจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นโมงช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะอ่าวันนี้ก็ถึงคิวของพวกเราเป็นครั้งที่สาม
ห่างหายไป
ฉันที่มันเป็นของเธออยู่อย่างนั้นเพลง จริงสิ่งที่ฉันได้เจอ
About you and it is the thing is to
เหลือเกิน